สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวหลง บ้านนา มื้อนี้สาวหลงก็บ่ได้ออกป่าออกโคกท่านผู้ชม อยู่เฮือนอยู่ซาน กะสาวหลงสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งลูกหมู ลูกหมูที่สาวหลงกับป้าไปเกือมื้อนั้น แต่ก็เป็นหมูป้านั่นแหละท่านผู้ชม กับหมูน้องของสาวหลงโตหนึ่ง เพิ่นเกิดลูก และมื้อที่เกิดสาวหลงก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นไปเกิดอยู่ป่าพู้น ไปไกลๆ ก็แบบไปบ่ให้ไผนำได้เลยนะ เพิ่นย้านไปยาดลูกเพิ่น เพิ่นห่วงลูกเพิ่น เพิ่นไปเพิ่นก็ไปเกิดอยู่ประมาณ 3 มื้อ เพราะว่าเพิ่นอยู่กรรม กรรมของเพิ่น 3 มื้อ ถ้าครบ 3 มื้อแล้ว มื้อที่ 4 เพิ่นก็จะมาพาลูกมา เพิ่นไปไกลเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าย้านแบบบางโตก็ห่วง ห่วงลูก ห่วงขนาดนะ จนไผเข้าใกล้ก็บ่ได้ เพิ่นไป ส่วนเขาป้าสาวหลงไปนำก็บ่เห็น ไปนำหาอยู่ป่าก็บ่เห็น ไป 2 มื้อ 3 มื้อลาวก็บ่เห็น ลาวว่า จนเพิ่นมาเอง มา บางโตก็แข็งแฮงท่านผู้ชม บางโตก็บ่แข็งแฮง เพราะว่าเกิดแบบธรรมชาตินะท่านผู้ชม บางโตก็มีบาดมานำก็มี ก็เป็นตาอีตนได้ จ่อยๆ น้อยๆ ซะดอก ตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้กินฮำดอกท่านผู้ชม เพราะว่าประมาณมันฮอดเดือนพู้นมั้ง มันจึงสิกินฮำ ก่อนสิไปสาวหลงก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบใจหลายๆ ทุกคนที่ติดตามและฮับชมสาวหลงจนฮอด 200 ซับ ขอบใจหลายๆ เด้อ ไปเบิ่งกันเลยเนาะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นเฮือนของสาวหลงเองแหละ บ่ได้ใหญ่ดอก พอได้อยู่ได้เซา เพิ่นก็ได้นอนรวมโตกันอยู่หมู่ก็ได้ บรรยากาศก็แดดเติบเด้ท่านผู้ชม ไคแน่บ่หนาว แดดมีลมน้อยหนึ่ง มาฮอดแล้วเด้ท่านผู้ชม ลูกสาวอันนี้รวมทั้งหมดก็หกโตท่านผู้ชม ก็จะมีอันทั้งโตดำ โตดอน ทั่วผู้ที่โตขาวๆ และมันมีจุดดำนำ เพิ่นเอิ้นว่าหมูตามักกะล็อก สาวหลงก็บ่ฮู้ดอก เพิ่นพยายามดุ้นกินนมอยู่ท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็ตุ้ยตุ้ยท่านผู้ชม เพิ่นห่วงแท้ใดสาวนี่ จับบ่ได้เลยลูกเพิ่นนี่ สาวหลงก็บ่กล้าจับ บ่กล้าจับดอก ย้านเพิ่นไล่กัด ส่วนน้อยๆ อันนี้ก็เป็นหมูของน้องของสาวหลงเอง โตเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ดอกท่านผู้ชม เอ้า ล้มเลย และอันนี้ก็จะเป็นหมูของน้องของสาวหลงเองท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็บ่ห่วงปานใด จับก็ได้นี่ เพราะว่าหมูเฮาเกืออยู่ทุกมื้อเนาะ เฮาเป็นผู้เจ้ามัน มันก็บ่อยากฮ้าย เพราะว่าโตนั้นมันเป็นของป้า ก็บ่ได้สู้เกือเพิ่น เพิ่นก็อยากฮ้ายท่านผู้ชม อันนี้คือสิแม่นลูกหล้านี่น้อยกว่าหมู่เลย รวมทั้งเบิดก็หกโตเพิ่นได้นะ แต่เพิ่นคือว่าแหละท่านผู้ชม เพิ่นฮักษาบ่ได้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดตายสามโต เหลือแต่สามโต ส่วนโตนี้ก็คือสิแม่นนอนทับมัน มันแบบมื้อนะเลือดแตกปากแตกดังเลย ลุกบ่ได้เลยจนจ่อยนี่ แม่สาวหลงไปซื้อนมมาให้กินจั่งได้หากะลุกงองแงงขึ้น ตอนน่ะหนาวสั่นโหดๆ เพิ่น คิดว่าสิบ่รอดเลย ตัวนี้น้อยดอก โตแม่ประมาณสี่โตไปของลาว อันนี้อะ โตผู้ อันนี้อะ โตแม่ทอแต่โตดำอันนี้ ถ้าเพิ่นกินฮำประมาณส่ำบีแข้ง เพิ่นก็จะขายโตละ 1,000 บาทพุ้นเด้อท่านผู้ชม แพงแพง หมูยามนี้ ช่วงนี้มันก็อึดแล้วหมูนะ เขาเจ้าขายแพงอีหลีนะ ถ้าเป็นเงินกีบเฮากะ 300,000 ปลายพุ้นท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้เงินขึ้น บ่คือแต่กี้ มีแต่ 220,000 250,000 225,000 หนึ่งแต่กี้ บัดเดี๋ยวนี้ขึ้นแฮง เพิ่นนอน บ่ฮ้ายถ้าเป็นผู้เจ้าเลย นางน่ะแฮงตุ้ยเลยนางน่ะ ส่วนสาวอันหูเติ่งอันนั้นยังบ่ทันได้ลูกท่านผู้ชม จักดนปานใดเพิ่นสิไปได้ลูก สิให้เบิ่งใกล้ๆ ท่านผู้ชม อุดอุด กำลังนอน เพิ่นหนาวเพิ่นก็สิแหย่กันเนาะท่านผู้ชม ยาดกันขึ้นอยู่ สิลองจับ เด้ๆ อยากฮ้ายเลย <laughs> มีแต่โตเป็นตาแพงหมูลาวนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันสมบูรณ์ แม่เพิ่นมีน้ำนมหลาย อยู่กำได้ ก็มีน้ำนมหลาย ส่วนหมูสะลงอะ จักแนวใด เบิ่งลูกก็บ่ได้ เต็งตายซ้ำสามโตพุ้น เสียดายจ้อยๆ ส่วนนางอันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ลูกท่านผู้ชม ท้องเพิ่นบักใหญ่ หมูส่วนหลายมักให้เกาท้อง เกาท้องแล้วเพิ่นก็สินอนแล้วบัดนี้ จ้ะ <laughs> เพิ่นฮ้ายมาโซ่เพิ่น ฮะ เพิ่นฮ้ายเฮามาโซ่เพิ่น เกาท้องก็ฮ้ายเนาะ ส่วนสะลงกาได้ให้เบิ่งหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สะลงกาขอจบไว้ส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมู่ทุกคน กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะท่านผู้ชม พ้อกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆ ไป บ๊ายบาย